จากกรณีที่คนไทย สามสิบสี่ รายเข้าไปร้องทุกข์ที่กรมการจัดหางานครับ เมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วว่าถูกกลุ่มนายจ้างจัดหางานเถื่อน อ้างว่าเป็นเจ้าของบริษัทในจังหวัดปทุมธานีเนี่ย แล้วก็มีการใช้ภาพถ่ายบริษัทแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการเป็นที่สอบสัมภาษณ์ และทดสอบความพร้อมทางร่างกายก่อนที่จะส่งไปทำงานไต้หวัน แล้วก็หลอกลวงนะครับว่าสามารถพาไปทำงานที่ไต้หวันในตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตเงินเดือนเกือบ สามหมื่น บาท สัญญาจ้าง สาม ปี โดยคิดค่าดำเนินการคนละ สามหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท โห ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เดินทางไปทำงานตามที่ได้คุยกันไว้ จึงได้เข้าร้องทุกข์เพื่อขอความช่วยเหลือติดตามเงินส่วนที่เหลือคืน และก็ดำเนินคดี ซึ่งกรมการจัดหางานได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว ก็พบว่ามีผู้เกี่ยวข้องร่วมขบวนการทั้งหมด ห้า คนทั้งหมดนี้เป็นนายหน้าเถื่อนทั้งหมด ซึ่งไม่ได้เป็นผู้รับอนุญาตจัดหางาน แล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนเป็นลูกจ้าง หรือว่าเป็นตัวแทนจัดหางาน ทางกรมการจัดหางานจึงได้ส่งเรื่องไปยังกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ เพื่อออกหมายจับดำเนินคดีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ท่านอธิบดีกรมการจัดหางานฝากความห่วงใยมาถึงคนไทยด้วยนะครับ ที่ต้องการจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศก่อนที่ท่านจะหลงเชื่อโอนเงินให้ผู้ใดเนี่ยตรวจสอบรายชื่อบริษัทจัดหางานกับกรมการจัดหางานก่อน โดยเข้าไปที่เว็บไซต์กองทะเบียนจัดหางานกลาง และคุ้มครองคนหางาน หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง กรมการจัดหางานครับ